ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ไม่ได้คิดจะอัดแล้วนะครับ แต่ ผมว่างสามวันนะครับ ก็เลยเอาตัวไก่ไปเล่นแล้วทีนี้ <laughs> พอเริ่มช่ำชองปุ๊บก็เอาตัวหลักมาเล่นต่อ แล้วก็ เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ นี่คือเวลา เที่ยงคืน ยี่สิบเอ็ด นาที อีกคน อีกคนเขาก็จะไปนอน อีกคนเขาก็บอกให้อยู่นะครับ ก็เลย มีคนเข้ามาเล่นเต็มห้องเลย ผมไม่ได้ตั้งใจอัดนะ ไม่รู้เสียงพูดผมมัน <laughs> จะเป็นยังไง เหมือนหน้าจอเกมมันจะแปลกๆไปนะ อุ้ย มันไม่เต็ม อุ้ย โอ้โห ตรงหน้าเลย ดูสกอร์ผมนี่ <laughs> ตัวเด็กปั้นผมยังไม่ อุจจาดขนาดนี้ <laughs> สกอร์ ไม่มีของอะไรเลยอะ รับกิจกรรมมาอย่างเดียวเลย โอ้ย อุ้ย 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 ติด อุ้ย อยู่ค่ะ โอ้ <laughs> อุ้ย อะไรวะแบบ อ้าว ไม่ตาย เหนียว อุ้ย อุ้ย เมาส์หลุดจอ อุ้ย อุ้ย สติ สติไปหมดแล้ว โอเค มา อืม อ้าว วางระเบิดไว้นี่ว่า ทำไมเรา อุ้ย อือ อุ้ย สี่ไม่ทันแล้ว อุ้ย <laughs> รอดคนเดียว โอเค หกละ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมอัด อุ้ย อุ้ย ไม่ถนัดเลยอะ ผมเพิ่งกลับมาจากแบ็กดีเซอร์นะเนี่ย ผมเทรดเรืออยู่กำลังทำเรือ end game ฟาร์มมอนนิดหน่อย อุ้ย ใช่ปะ ไม่ใช่ละ <laughs> เออเดี๋ยวผมดองคลิปไว้เรื่อยๆดีกว่าเดี๋ยว <laughs> ออกมาเรื่อยๆ ช่องนี้คุณภาพนะครับ คุณภาพต่ำ จะทำอะไรตามใจเลย <laughs> จะกดติดตามสองครั้ง จะด่า จะกดไลค์หรือจะกดอะไร <laughs> โคตรอิสระเลยช่องนี้ เพลงในคลิปผมว่า โอ้ยเสียงแหบอีกอะ เอ้ย อุ้ย อือหือ ปลิว ปลิวเลย เปลี่ยนปืนมาหลายละ ของบวกวิ่งผม หาได้จากไอเทมมอลอ่ะ ไม่มีอะไรที่มันเร็วๆเลย แต่ก็เล่นได้แหละ โอ้อยู่นั่นนะขอบ เรียบร้อย ตาย รู้สึกว่าในห้องนี้จะมีคน รู้ชื่อตัวละครตัวเด็กผมนะ เอาไว้ไม่ได้แล้วต้องอุ้ม จับนั่งยางให้หมด เดี๋ยวความลับเปิด เดี๋ยวความลับรั่วไหล เหมือนสมดุลโค้ดมันเสียไปแล้วหรือผมกลับมาแล้วไม่ชินไม่รู้ มันเร็วแบบ เหมือนใช้ เอ จี บี แล้วอะ ทั้งๆที่ไม่ได้มี หรือ XSHOT มันกำลังผลัดเปลี่ยนยุค ยุคแห่ง The Flash อุ้ย เอ้า เสียงเกมหายเฉย ตกใจนึกว่าเน็ตหลุดเมื่อกี้ เว้ย มาแล้ว อุ๊ย นี่ไง อือหือ ขวาน โอ้ย เนี่ย คนที่เหลือทีมผีอะเขาร้องตัวเด็กผมด้วย <laughs> น่าเกิดเราปะ เออ แถวๆตรงนั้น สกอร์ไม่ไปไหนเลย ผีไปไหนหมดเนี่ย ใครวะ โอ้ย รอดตัว อืมโรคจิตนะชอบกดแท็บ อืม โอ้โห พวกที่วิ่งเร็วนี่แบบ สาเหตุที่ทำให้สกอร์ดีนี่ส่วนหนึ่งน่าจะวิ่งเร็วกว่าผี <laughs> ผีวิ่งตามไม่ทัน เงียบมากเลยอะ นั่นนะ เหมือน ผีเข้ามาเอแล้ว นี่ไง ไปไหนแล้ว เฮ้ย อุ้ย อุ้ยยิงไม่ได้โอ้โห เปลี่ยนปืน คนจะชนะแล้วโอ้ เออไวนะเที่ยงคืนสามสิบแล้ว โห น่าอเนจอนาจใจจังสกอร์ อุ้ย แน่แน่ อ้าว ว่าละ ขยับตัวลำบากมากเลย ทำไมผมย่อจอแล้วเหมือนตัวละครเดินช้ากว่าเดิมคิดไปเอง ขยับจอแป๊บ โอ้ย เออ โอ้ยระเบิด โอ้ย เรียบร้อย มาเป็นฝูง ไม่รอด ตายแล้ว เออไม่ถนัดเลย แหมตอนเราไม่อัดนะมา ข่มเหงรังแกเราจนสกอร์ติดลบ มันรู้อ่ะ อัดปุ๊บไม่มาเลย นี่ไง กระโดดมาในนี้แล้วด้วย เอาแล้วเดินไปหาเขาทำไม โอ้ยทะเลาะกับมือตัวเองละ อืม เกือบดีแล้วเมื่อกี้
เราอยู่ฐานเรา มันอยู่บันได แถวบันไดนั่นแหละ
บันได เอา โอ้ย เอา <laughs> ไม่รอด เฮ้ย โอ้ย สิบสองนาทีผ่านไป อุ๊ยผีมาหืม มองไม่ทันเลยอะ พอ Black Desert ก็เทรดแค่ทะเล <laughs> ไม่ได้ขยับจออะไรมันเร็วๆ ไอ้ <laughs> ติดลบสิบห้า ติดไม่ใช่ติดลบสิบห้าตายสิบห้าโอ้ยสมอง <laughs> ไปหมดแล้ว ติดลบแปด สามเท่ากันเลย มุดทอโอ้ยนึกว่าหืมพอดีเลยอะ ดูโมโมทาโร่ดีกว่า <laughs> โมโมทาโร่ ผู้กำเนิดมาจากก้อนหินมีนามว่าหงอคง <laughs> เรื่องเดียวกันไหมเนี่ย แล้วผมจะหันเมาส์ทำไมให้มันมึนหัวเนี่ย สแกนผีใช่ไหม ผีอยู่ข้างบน เออ ลบปืนทิ้งไปเจ็ดกระบอก เอ้ยเจ็ด ลบปืน ลบปืนเจ็ดดาวไปสามกระบอก เกะกะมาก ไอ้ที่จะใช้ก็ไม่ได้ใช้ อุ๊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  น่าเกิดชัดๆ เนี่ยมันจะกระโดดมาเนี่ย นั่นไง วิ่งกันเร็วมาก อืมเฮ้ย ไม่ทันเนี้ย จะแย่งลาดสักหน่อย โมโมทาโร่คม เอ้า จะกระโดดก็ล่วง โอ้ เอ้า <laughs> โอ้จบแล้ว โอ้ ต้องวอร์มอีกเยอะเลย แน่ ต้องเกิดผีนี่ถ้าจะเยอะ อุ้ยแหลก นี่ไง <laughs> น่าเกิดแล้วมั้ง นั่น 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 หลับใน <laughs> อยู่ๆก็วูบ อุ้ย กระโดดกันมาแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห แบ็คลิสต์ไว้เลยนะ สามแดง ดูหัวเราะชอบใจ จิตใจทำด้วยอะไร แหมบอกตัวเองนานๆทีมา นานๆทีมาแล้วเติม อันนี้ นานๆทีมาแล้วแบบกินบุญเก่าอะ มาแบบสมถะ เอ๊ะสกอร์ทุเรศมาก ใคร แล้วเจอกัน อี พี หน้า ผมน่าจะอัดไปอีกสักสาม อี พี ไหม เออ เพราะเดี๋ยวไม่อยู่อัดไว้ลงไว้ <laughs> เผื่อใครของขาดกลับมาดู แล้วเจอกันครับ บาย จะตีหนึ่งแล้ว
Where you go, don't let 'em flow.